ทางม้าลาย อันนี้ไม่มีขีดเหมือนม้าลาย ดูดิ ไม่มีขีดเหมือนม้าลาย แต่อันนี้มีขีด ไม่รู้ต่างกันยังไง
ถ้ามีขีดมันก็คือมันมีสัญญาณไฟ ถ้าไม่มีขีดมันก็คือไม่มีสัญญาณ
มี มีสัญญาณไฟ อันนี้ก็มี
อันนี้ไม่มีสัญญาณกระพริบไง ไม่มีสัญญาณให้เขียวๆไง
อ๋อ รู้แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่มีขีดก็คือมันมีสัญญาณให้อะ แต่ว่าถ้ามีขีดก็คือมันไม่มีสัญญาณ โอ้ที่นี่เขาแบ่งกันละเอียดมากเลยนะเนี่ย โอเค ออกเห็นปะพอมันไม่มีสัญญาณไฟอ่ะ มันก็จะเป็นขีดแบบนี้ ซึ่งรถเขาเห็นเขาก็จะจอดให้ทันที นี่แบบนี้ แต่ว่าถ้ามีสัญญาณไฟอ่ะ มันก็จะไม่มีขีดเป็นทางม้าลาย ดูดิ เราแบบตามทางอ่ะ ก็คือจะเป็นต้นไม้ตลอดเลย ซึ่งดีมาก คือแม้แต่ในในเมืองนะ เขาก็พยายามที่จะปลูกต้นไม้แบบว่าแซมไว้ทั้งหมดเลย ดีมาก ชอบมาก สะอาดมาก แต่ว่า <laughs> ร้อนมากนะคะช่วงนี้ ต้องใส่แขนกุดเท่านั้น แล้วก็พกแว่นตากันแดดมาด้วย ไม่งั้นกลับไปได้เป็นฝ้าแน่นอน โอเค กำลังจะไปที่น้ำพุ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ